One day one day one day เนี่ยแหละคือฮิปฮอปที่ผมอยากจะฟังมานานมากๆ อย่า give up to the dream กราบสวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับ IMARM TV กันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมและวันนี้นะครับผมอาร์มจะมา reaction ในเพลง One Day ของ KH K6Y แล้วก็ Epson นั่นเองนะครับ และวันนี้นะครับพี่ขัน thaitanium ของเราก็ มาทำเพลงอันนี้ให้ด้วยนะครับผม โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าเพลงนี้จะเป็นยังไงนะครับผม ก่อนที่จะไปดูคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอแบบนี้อีกต่อๆไปครับ แล้วไปดูกันเลยนะครับ
In the city.
โห ผมชอบ MV เลยนะครับ แม่งสุดยอดมากเลย
อย่าให้ ใครมาขวาง
One Day
เรากับความฝัน ไปมันให้ถึงดวงดา
ว้าวจอแดน
ว ต้องมีสักวัน บางครั้งมันต้องเหน็ดเหนื่ อย
One day, one day,
บางครั้งก็มีที่ท้อใจ ทนไว้กับความลำบาก
bring it, bring it.
สักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
One day, one day,
อันนี้ใน MV นี่เป็นสะพานพุทธปะ
ของเรา
ฉัน believe flow
ชลบุรีโฟ
listen
อ้าว
yeah กูเคยเหลือตังค์แค่ 50 แต่รามมีเป็น 10 หน้า
ว้าว
และแค่คิดว่า once will be my day จนวันนี้กูใส่บน highway แรปอยู่หน้า beat แต่ก็มีบางชื่อที่กูต้องขีดค่าจาก list ของ my friends ชีวิตไม่มีลูกศรชี้ชัดเจนเหมือนในเกมกูเลือกจะทำแค่ยัดความเป็นตัวเองลงในเพลง
โว้ ว ขีดค่าจาก my friend
สะสมให้คำว่า respect มากกว่าเกรงใจกับสิ่งที่เรียกว่าการเวลาจะพากูลงไปเมน ตั้งกฎเกณฑ์ที่กูกำหนดเองสะบดคำให้คนได้เข้าใจทุกอย่างตอนกดเพลงจากบทเพลงจะมีคนที่บอกว่าตกเทรนด์ได้จดจำและส่งพลังให้คนที่ยังคงศรัทธาในบทเพลงเพราะ
โอ้โอสคูลใครบอกว่าตกเทรน
SH กับ K ทำให้กูยัง stay fresh ขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูยัง made a better day จนวินาทีที่รู้ว่าต้อง make a song กับ KH <laughs> You know I say yes so
อย่าให้ใครมาขวาง เรากับความฝัน ไปมันให้ถึงดวงดาว
Yeah.
ต้องมีสักวัน
สะพานหิน
บางครั้งมันต้องเหน็ดเหนื่อย
อย่าไป shut down
บางครั้งก็มีที่
ผมชอบ
ตัวเองจะ touch down
ท้อใจ
แบบ footage เขามากเลยนะครับแบบมันเหมือนแบบ
ทนไว้กับความลำบาก สักวันหนึ่งต้องเป็นของ
ต่างประเทศได้เลยนะครับ
เรา
I will still trust in the dream.
ต้องเป็นของ
แล้วมันโคตรคลาสสิกอ่ะ บอกเลยว่าสุดยอดมาก เฮ้ย
You know who it is.
ไอเนี่ยไม่เจอนานแล้วนะ
ตอนเด็กได้แต่ฝันและก็คิดสักพักยอมอยากจะเป็นศิลปินและก็วิศวกรและกูเชื่อในตัวเองและไม่คิดจะรับก่อนกูคิดจะรักและไม่คิดจะพักพวก
ไอ น้ำดูดอะครับ
hater ตามแต่ไม่ได้ don't give a fuck อยากจะเป็นแบบบิ๊กกับพักแบบลงคำตามสัญชาตญาณในหัวมันมีแค่ฮิปกับฮาแต่คนยังตามพันหน้าประนามผมยังพยายามพัฒนารามมีวิวัฒนาการ เพื่อได้ทานอาหารที่ภัตตาคารงามอยู่บนเวที feel แบบ JC อยากฟังแรปก็ pay me แต่ baby girl okay free โอเคแม้ผม stuck in the dream but I trust in the dream อยากจะ rap in the scene rap in limousine แม้มีอุปสรรคขวางแม้มีคนมาขัดขากูไม่สนกูจะบินลับปักษาบางคนดำรงอยู่ด้วยความหวังและปรัชญาแต่ว่าผมยังคงอยู่ด้วยความฝันและศรัทธา
อย่าให้ใครมาขวาง เรากับความฝั
That's right, that's right.
น
That's right มาแล้ว
ไปมันให้ถึงดวงดา ว
Yes, sir. Yes, sir.
ต้องมีสักวัน บางครั้งมันต้องเหน็ดเหนื่อย
For sure, for sure.
บางครั้งก็มีที่ท้อใจ ทนไว้กับความลำบากสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
One day, one day, one day, one day.
ต้องเป็นของ เรา
That's right, that's right, that's right, yeah.
Yeah.
25 ปีนะพัดผ่านไปแล้วยังกับพลิบตาไม่คาดไม่คิดว่าจะเลี้ยงชีวิตด้วยคำที่ flip มานี่คือชีวิตข้าจับปากกา ความศรัทธามันก็หลั่งออกมาลั่นวาจาว่ากูยอมให้ค่าก่อนกูหลั่งน้ำตาชีวิตกบฏ จากรามสดถึงการแสดงสดจากวันที่ไม่มีกินจนซื้อของที่อินและแพงหมดกูทุบกำแพงหมดโชว์ให้เด็กดูว่านี่กู plan หมดเพราะฉะนั้นมึงอย่าหยุดฝันอย่ากลับหลังหันแม้มึงจะแรงหมดเดินต่อไปใส่ฟืนในไฟถ้าไฟมันจะดับในใจกลัวอะไรไอ้ความบันไลคือมึงจะปล่อยฝันนั้นไปไม่ใช่เรื่องง่าย ความแพ้พ่ายมันอยู่ที่ตนความสำเร็จมันอยู่ที่คนกว่าจะเสร็จมันต้องดิ้นรนกว่าจะเด็ดมันต้องเข้มข้นกว่าจะเจอมันต้องยิงค้นฝ่าพายุมันต้องเจอฝนและนี่นั่นแหละมันคือเหตุผล
ฝ่าพายุต้องเจอฝนอะ
ที่มึงไม่ควรจะ give up on your dreams, man. Don't let them stop you.
อย่าให้ใครมาขวาง เรากับความฝันไปมันให้ถึงดวงดาวต้องมีสักวัน บางครั้งมันต้องเหน็ดเหนื่อย บางครั้งก็มีที่ท้อใจทนไว้กับความลำบากสักวันหนึ่งต้องเป็นของเรา
One day, one day,
ต้องเป็นของเรา
One day, one day, one day.
Yeah.
ก็จบไปแล้วนะครับกับเพลง One Day นะครับ KH K6Y แล้วก็ Epson นั่นเองนะครับ ซึ่งเพลงนี้ผมอยากจะบอกว่าผมเริ่มเข้ามาฟังเพลงแรปเนี่ยเมื่อปี 2005 นั่นเองนะครับ ทุกคนก็จะมีความฝันหลายๆคนอ่ะ แต่ว่าในเนื้อเพลงของเขาเนี่ยอยากจะบอกเลยว่ามันคือวันเดียวหรือ วันนั้นแหละที่เราจะต้องการทำในสิ่งที่เราจะต้องทำเราต้องทำในสิ่งที่เป็นฝันของเรานั่นเองนะครับ One day one day one day เนี่ยแหละคือฮิปฮอปที่ผมอยากจะฟังมานานมากๆเลยนะครับ แล้วก็เสียดายครับ เสียดายที่ อยากจะฟัง 3 คนเลยนะครับเวกับเดย์ด้วยนะครับผมอยากจะฟังจริงๆนะครับอยากจะให้มารวมเป็น thaitanium K6Y แล้วก็ Epson ไปเลยนะครับโหแบบมันมีอะไรที่เดือดมากเลยนะครับเพลงนี้นะครับพี่ขันก็เป็นคน produce ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็โอเคนะครับก็ทั้งหมดนะครับ3คนนี้เขียน rhyme ออกมาได้สุดยอดจริงๆนะครับแล้วก็อยากจะบอกนะครับว่าก็มีคำพูดที่พี่ขันแรปในเพลงนี้นะครับนั่นคืออย่าหยุดที่จะฝันในสิ่งที่ตัวเองฝันนั่นเองนะครับอย่า give up to the dream ผมเชื่อนะครับหลายๆคนเนี่ยฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกมีไฟขึ้นมาเลยอย่าหมดไฟนะครับผมอยากจะทำอะไรก็ทำซะตอนนี้นะครับถ้าเมื่อวันหนึ่งที่เราไม่มีโอกาสได้ทำแล้วเราอาจจะเสียใจไปอีกก็ได้นะครับผมเพลงนี้นะครับทำให้ผมมีแรงเฮิร์ตมีแรงที่จะทำเพลง ทำคลิป reaction ทำวิดีโอทำอะไรออกมาอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าไม่มี thaitanium ในวันนั้นไม่มีโจอีบอยในวันนี้ไม่มีโอสคูลไม่มีฮิปฮอปมันอาจจะไม่มีผมในวันนี้ก็ได้นะครับเพราะผมเชื่อว่าฮิปฮอปมันคือชีวิตของผมมาแล้วนะครับโอเคนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมไปดูคลิปของพวกเขาด้วยนะครับ KH K6Y แล้วก็ Epson นั่นเองนะครับผม และก็ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้ล่างได้เลยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับวันนี้นะครับก็สวัสดีครับ